ไม่บอก ไม่บอก ไม่บอกเหรอฮะ
พวกมึงอยู่ไหน
ตอนนี้
ฮะ กูจะเอามึงเป็นของเล่นเลยตอนเนี้ย
กู
กูไม่บอก
ไม่บอกเหรอ ไม่บอกเหรอ
ไม่บอก
ไม่บอกเหรอ
ไม่บอก
ไม่บอกใช่ไหม ฮะ
กราบสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ครับผม ทุกคนครับ ตอนนี้ผมกับใหญ่เนี่ยอุ้มตัวไอ้เพชรเนี่ย มา ถึงบ้านละซึ่งมัดมันไว้อยู่ผมจะเค้นมัน
อย่าดิ้นอยู่เฉย
ให้มันปล่อยไปก่อนให้มันอดข้าวอดน้ำไปก่อนนะตอนนี้มันร้องขออาหารมากๆนะครับ
เนี่ยปากแจ๋วนะ
ผม
บอกความจริงกูมา
อย่าไปทำมันอย่าไปทำมันอย่าไปทำมัน ตอนนี้น้องชายผม ปลอบใจจำปาอยู่กับตามั่นนะ ซึ่งทุกคนก็ดีใจที่จัดการไอเพชรได้แล้วก็โล่งอกมากๆตอนนี้สบายใจกันมากมันเป็นอันธพาลในป่าไปพี่ พ่อพ่อพ่อดวงดีนะเป็นเหมือนมาเฟีย ที่ ปกครองผืนป่านะครับ พวกมันจะดักทำร้ายคนที่มีของกินของแบบมีค่านะพวกมันนะแต่มันแค่ไม่ค่อยแสดงตัวเวลาอยู่กับผู้หญิงนะ มันเปย์ผู้หญิงได้มันสามารถดูแลผู้หญิงได้โดยการที่ขโมยของของมีค่าคนอื่นแล้วก็มาเก็บไว้ผมแบกมันมากับใหญ่เนี่ยเหนื่อยมากกว่าถึงบ้านพี่นะ จนถึงเส้นถนนนะผมจอดรถไว้ตรงถนนหลักนะครับแล้วก็ออกมาจากป่านะครับ มันร้องขออาหารขอกินน้ำหน่อยขอกินข้าวได้ไหมเขาไม่มีแรงแล้ว <coughs> ผมไม่ให้มันกินนะให้มันอดไปก่อนนะ มัดไว้หลังบ้านทุกคน ตอนนี้เพลียจัดนะผมจัดการใช้ อาวุธแหลมคมอะ จ้วงไปที่ตรงเหมือนกับผิวหนังมันอะแบบนิดหนึ่งให้มันรู้สึกว่าผมเอาจริงอะผมไม่ได้แค่มาแบบเฟกๆนะผมเอาจริงนะ โอเคพี่พี เอฟ ซี ครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย ได้ดู ผมกับยายเนี่ยทำกับมันยังไง แล้วก็ รอผู้นำพงออกมารับตัวมันซึ่ง ได้คุยกับผู้นำพงเรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> ต้นไม้ต้นไม้ก็ไปเรียนนะครับตอนนี้ใช้กิจใช้กิจกระปอบใจเนาะ
มาดิ เฮ้ย
ใช้กิจกับใช้กิจก็ตอนนี้กำลังปลอบใจจำปากับลุงมั่นอยู่เรื่อง ของไอ้เพชรเนี่ยคือทุกคนเนี่ยโล่งอกและสบายใจมากนะครับ ก่อนรับชมคลิปนี้ ขอทุกคนนะพี่ๆนะให้กำลังใจเราด้วยนะกดไลค์กดแชร์ support เราโดยการไม่กดข้ามโฆษณาให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปเรื่อยๆนะให้มีรายได้ในการทำคลิปมีกำลังใจเดินป่าทุกวันนะ จากยอดวิวพี่พี เอฟ ซี ดูเราแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พวกเรานะพี่ๆนะ อย่าไปทำมันใหญ่ปล่อยไปก่อนให้มันอยู่กับหมาเน่าไปก่อนหมาบ้านผมมีตัวหนึ่งที่มันเหม็นนะให้อยู่กับหมาไปก่อนนะ หมาแบบกลิ่นแรงมากนะผมให้ไปอยู่ใกล้ๆมันพี่ๆให้มันอ้วกไปพี่นะ ไม่ทำร้ายอะไรมันรุนแรงมากมายนะแค่เค้นมันว่าพวกมึงที่เหลือมีไหมแล้วมีใครยังทำแบบมึงอยู่ไหม ใครกำลัง ทำไม่ดีอยู่ ให้มันบอกมาที่อยู่ที่ซ่อนตรงไหนที่กบดานตรงไหนเราจะไปล่าให้หมดนะ ตอนนี้นะครับทุกคน ให้มันรู้ไปเลยว่าพวกเราก็ไม่ใช่คนที่แบบยอมคนง่ายๆนะ ไอ้พวกที่มันทำไม่ดีในป่าเนี่ยต้องโดนให้สะสมพี่ๆนะให้หลากจำ โอเคไปทุกคน มันเป็นไงบ้างไงตอนนี้เป็นไงบ้าง
ปากแจ๋วยังไม่ยอมบอกเลยตบปากสามที
อืม ไปทุกคน
ปากแทบแตกเลย
ไปดูไปดูว่ามันเป็นไงสภาพเป็นไงบ้างนะ ทรุดโทรมแย่เลยทุกคนนะผมจัดการ บ้าผู้หญิงพี่นะผมล่อเดินให้จำปาล่อนะทุกคนได้ดูคลิปใช่ไหม ผมให้จำปาเนี่ยล่อมันออกมานะ แล้วมันก็ออกมาแบบตายใจเลย สุดท้ายผมก็ตะครุบข้างหลังมันนะกระทืบมัน นะ ให้มันแบบนอนไปกับพื้นอ่ะมันเห็นผมเอาถืออาวุธอ่ะมันก็แบบมันก็ยอมนะยอมยอมยอมผมล็อกคอมันนะไม่ให้มันหายใจได้ทุกคนนะ มันทำคนกับคนอื่นเยอะไปทุกคนไปดูว่ามันสภาพเป็นไงบ้างทุกคน
อย่าดิ้น
ไม่ดิ้น
ปากดีอย่าปากดี
ให้มันใส่หมวกกันน็อกเพราะว่าเวลาผมตีพวกนะมันจะได้แบบรู้สึกว่าเจ็บน้อยหน่อย
ไม่ต้องกระทบหัวมากกันไป
อ่าไม่ให้กระทบหัวต่อต่อหัวมากเกินไปนะ
บอกแล้วว่าจะบอกไม่บอกว่า
ไม่บอก
ไม่บอกอ่ะ
ไม่บอก
พวกมึงที่เหลืออยู่ไหน มึงบอกมาไอ้เพชร
ไม่รู้ กูไม่บอกมึงแน่นอน
มึง
ไม่บอกเหรอ
มีใครทำมึงมึงบ้าง
ฮะไม่บอกเหรอ
เออ
ฮะ ไม่บอกเหรอ บอกไม่บอก
เอาหินทุบไปเลยนะ
ไม่บอก
ไม่บอก ไม่บอกไม่บอกเหรอฮะ
เออ
พวกมึงอยู่ไหน
มึงให้มึงให้
ตอนนี้กูให้มึงใส่หมวกไว้นี่นะถ้ามึงไม่มีหมวกกูกูออกหมวกมึงจะเอาไหม
พี่พี เอฟ ซี เห็นพริกไหมผมเอาพริกเนี่ยขยี้ตามันถ้าไม่บอก
อืมอย่าโหดเกิน
มึงรู้ใช่ไหมว่าพริกนี่มันแสบแค่ไหนมึงรู้ใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ ไม่รู้เหรอ
อย่าปากแจ๋วอย่า
ทุกคนครับเหมือนไม่กลัวเลย
ปากแจ๋วปากแจ๋วเหรอฮะ
มึงบอกไม่บอก
เออ
ฮะ
เฮ้ย
พวกมึงเหลืออยู่ไหน
ไม่บอกใช่ไหมเอาจริงไหมเลยมา
เอาพริกยัดปากมัน เข้าปลาไม่ต้องแดกนะไม่ต้องกินน้ำ
เฮ้ย เดี๋ยว
กินเข้าไป จะเผ็ดไหมกินเข้าไป กินเข้าไป นะเผ็ดไหม ฮะ จะบอกให้บอก
ทรมานไหมล่ะ ฮะ
ฮะจะบอกให้บอกบอกให้บอก
ใส่ไว้ เดี๋ยวเอาไม้ฟาดหัวมัน
เออ
กูโดนแบนรอยเงี้ยทำกันรุนแรงเงี้ยเอาไม้เอาไม้ก่อนเล็กเอาไม้ก่อน
เออ ย่าไม้มา ฮะ กูจะเอามึงเป็นของเล่นเลยตอนเนี้ย ไอ้เพชรนะทุกคนนะนี่นะมันทำไว้เยอะนะ มันทำคนไว้เยอะนะ น้องตีแรง
ให้โอกาสมันพูดนะ ไอ้เพชร
กูไม่พูด
พวกที่อยู่ไหน
กูไม่บอก
ฮะ นี่กูยังห่วงไว้นะ กูเล่น
เออ
ไม้หักเลยทุกคน
โอ้โหหัวแข็งจัด
พวกหัวรุนแรง
เราไม่ได้โหดร้ายนะในเมื่อปากแข็งต้องทำแบบนี้เลยพี่นะ
ฮะ จะบอกให้บอก
มันทำสิ่งไม่ดีไว้เยอะ
ฮะ
กูไม่บอก
ไม่บอกเหรอ ไม่บอกเหรอ
ไม่บอก
ไม่บอกเหรอ
ไม่บอก
ไม่บอกเหรอฮะ
เออ
ไม้แตกหมดแล้วเนี่ย
บอกให้บอก
กูไม่บอก
ทุกคนครับ
อืม
เอาพี่ขยี้ตามัน ขยี้ไปตามัน
มาตามมาดิ ปล่อยบัวขึ้นมา
อืมอื
ขยี้ตามัน
ฮะ
ฮะแสบไหม
ใช่ไหม แค่มึงก็ไม่ยอมพูดหรอฮะ จะบอกให้ว่า
กูไม่บอก
กูให้โอกาสมึงอีกนะ ทำไมไม่พูดอีกรอบเนี้ยกูไม่มีหมวกอะ กูทิ้งหมวกละกูจะเอาเพียวๆไม้แหละมา
กูไม่บอก
เอากล้องออกไปก่อนดิ
ดูดิ
กูไม่บอก
ตีจนเป็นรอยมาพี่เจอไหม หมวกกันน็อกเนี่ยเป็นรอยมาแล้วพี่ตีกับไม้ตีกับหิน
กล้องออกไปก่อน จะรุนแรงกันมากล้องออกไป
กูไม่บอก
ไม่บอกเหรอมึงฮะไม่บอกเหรอ
อ้าอ้าอ้า
ไม่บอกเหรอฮะ
อ้า อ้า
ไม่บอกเหรอ
ยายให้มันจะสาดอันนี้ก็พอละ ให้มันจำพออย่าให้มันถึงเจ็ดชีวิต
ไม่บอกใช่ไหม มึงจะมาย้ำๆนี้ป่ะ มึงสู้ให้
อย่าเชื่อมันหลุดอย่าระวังเชื่อมันหลุดแล้วอย่าเชื่อมันหลุดแล้ว เราหนีเชื่อมันหลุดแล้ว เราเพื่อนำพงนะระหว่างนี้เราเพื่อนำพงออกมานะทุกคน อย่าระวังระวังระวัง
บอก แทงขา
อ้า
ไม่บอก
อ้าอ้า อ้า
บอกบอก ฮะ จะลงขายจะเอาตัวดีมึงเลือกเอา
กูบอกแล้ว
เออพูดมา
มึงพูดจริงไหม
อยู่ที่
พูด
อยู่ที่ทำ
กูจะไม่แทงกูเขา
ทำไหน ยายมัดไว้มัดไว้เมื่อกี้เชือกหลุดมันดิ้นจะหลุดแล้ว มัดไว้ดี
ลองฟังไม่งั้นเดี๋ยวต้องเอาอาหารมาไขว้หลังมันไม่งั้นมันจะพุกอีก
ระหว่างนี้ทุกคนผมขอรอผู้นำพงออกมาจัดการมันนะเพราะว่าเอาตัวไปขังคุกใต้ดิน พวกมึงที่เหลืออยู่ไหนไอ้เพชร
ผมบอกว่า
ฮะ
ฮะ
พวกมึงที่เหลืออยู่ไหนพูดมา
ไม่บอกเชือกนี้รัดคอมึงนะ
อยู่พม่า
อยู่พม่าแสดงว่ากบดานอยู่นั่นกันเยอะ
มึงพูดจริงพูดเล่น
พูดจริง
มึงจะมาเล่นกับพวกกูนะอย่าเล่นลิ้นนะฮะ
ไอ้เพชรกูถามมึงอย่างหนึ่งว่าทำไมมึงทำให้จำพาจนแท้งเลยวะมึงใจร้ายมึงใจดำจังวะ
นะมึงทำผู้หญิงอย่างนี้ไงวะกูถามหน่อยจิตใจมึงทำได้ไงวะ
อาตีมือกับมึงน็อกดิ มันไส้วะ
จิตใจมึงทำได้ไงวะฮะ
ตีตีแล้วกูเปิดรบกองอ่ะเออ
ฮะ จิตใจทำด้วยอะไร ฮะ
ตีอีก
จิตใจทำด้วยอะไรฮะพูดมา ขอโทษกูขอโทษใคร
มึงขอโทษมันสายไปแล้วจำปาแทงลูกไปแล้ว
คือมึงอยากให้กูปล่อยมึงว่างั้น อืมมึงจะกูจะปล่อยมึงง่ายๆปล่อยกูจับตัวมึงได้มึงเล่นงานมึงกูถ้าแย่นะ ฮะอ่ะใส่ไว้ก่อนที่มึงจะสมองเสื่อม ใส่ไว้นะ
ไหนอะพวกมึงเวลามึงเป็นอย่างเงี้ยพวกไม่เห็นมาช่วยสักคนเลย
ไหนคนไหนช่วยมึงอะ ฮะ
เมื่อกี้เอาพริกยัดปากไปแล้ว ถูหน้าไปแล้วนะมันก็ยังไม่รู้สึกอะไรเลย
เอาละจะหาเราทำอะไรไม่ดี
ที่สำคัญนะตีมันยังไงมันก็รู้สึกว่า มันมันเหมือนไม่เจ็บไปพี่มึงเป็นคนหรือเปล่าวะ หายเพชร มึงเป็นปีศาจหรือเปล่าวะ
กูถามมึงแค่นี้มึงอยากมีชีวิตอยู่ต่อประเทศ อยากมีอ่ะ มึงพูดมาทุกอย่างที่มึงยังปิดบังมันอยู่ เดี๋ยว
มันไม่มีอะไรปิดบังแล้ว
ต่อไปนี้มึงจะไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้แล้วมึงจะต้อง
กูจะไม่ทำร้ายมึงถ้ามึงพูดความจริงกูจะไม่ใช้รุนแรงมึงแล้วกูจะให้โอกาสมึงพูด
อยู่ในคุกใต้ดินตลอดชีวิต
พูดออกมาทุกอย่างที่มึง คิดว่ามึงคิดว่ามึงพูดถูก
พูดไปหมดแล้ว กูก็มี มีอะไรแล้ว
มึงพูดหมดแล้วเหรอ
อืมอืม
มึงแน่ใจ แล้วถ้ากูรู้ความจริงที่หลังขึ้นมามึงจะมึงจะเจ็บตัวปะ
ไม่คิด
มึงไม่คิด
อืม
มึงจะปากแจ๋วหืมปากแจ๋วเหรอฮะ
ไม่ต้องทำอะไรมันมากแล้ว
หืม
ให้มัน บอกความจริงก็พอละ แต่ถ้ามึงแต่ถ้ามึงบอกความจริงพวกกูนะพวกกูจะมีข้าวให้มึงกินแบบอร่อยมีน้ำอร่อยอร่อยให้กินเลย นะ
กูไม่หิวข้าว
มึงหิวอะไรมึงหิวเหล้าหรือเปล่า หืม มึงอยากกินเหล้าหรือเปล่าพูดดิ
กูสงสารจำปามากที่มึงทำกับเขาแบบนั้นเขาดีกับมึงเขาไว้ใจมึง เขารักมึงเหมือนแบบ เขาพร้อมพีกายพร้อมพีใจให้มึง
ยอมมีลูกกับมึงยอมท้องกับมึงที่ดีแต่อยู่กับน้องกูไม่มีความว่าท้องอะไรเลยฮะไอ้เพชรฮะ
ที่สำคัญนะน้องจำปาแบบเสียใจมากผิดหวังที่ต้องเจอผู้ชายแบบนี้ มึงทำให้เขาแทงลูกแล้ววันนี้แหละมึงจะได้ชดใช้กรรมมึงจะหลอนไปตลอดชีวิต
ไม่พูดใช่ไหม มึงพูดหมดแค่นี้หมดมีแค่นี้จริงๆได้ถ้ารู้ความจริงที่หลังนะบอกเลยมึงเจ็บหนักแน่
อืม
ไอ้เพชร
เนี่ยให้มันอยู่ใต้ต้นมะพร้าวเลยไม่ใช่ให้มะพร้าวตกใส่หัวไปเลย
เอาไหมไอ้เพชร ลมพัดไม่ได้มึงก็ผวามันนั้นเนี่ยเอาไหม
เนี่ยเมนอยู่พอดีเลยใกล้ๆเนี่ยเผาเลยมั้งกูว่าเนี่ย
ตอนนี้มึงอาจจะพูดไม่ได้นะถ้าถึงโอกาสมึงมึงไม่เอาคงไม่มีโอกาสพูดต่อไปนะบอกให้พูดมา อย่างเงียบ
มันรู้สึกผิดสำนึกตอนนี้มันก็สายไปได้เพชรบอกเลย ไม่ทันละ เดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างนี้ก็รอพระนำพงทุกคนนะ ไม่นานหรอกเดี๋ยวพระนำพงก็ออกมาละ เอาพริกสักเม็ดไหมเพชรฮะ เอาพริกสักเม็ดไหมเพชรนะ
เอาน้ำมาสาดมันนี่
อืม
ปลุกให้มันตื่น
ฟ้าไว้ไง
อืม
กูขอไปเอาน้ำก่อนวิธีนี้กูได้ผล
ขยับตัวเมื่อนะกูทีบมึงแค่นั้นแหละ เมื่อมันจะหลับแล้ววะ มึงไม่รู้ว่าสิ่งที่กูพูดเป็นเรื่องจริงนะกูไม่ได้ขู่นะ กูทำจริงนะคนอย่างพวกมึงต้องโดนอย่างนี้แหละถึงจะสะสม ถึงจะสมแก่ สิ่งที่ทำไว้ มองเหี้ยอะไร ตัดหน้าให้หรอก เฮ้ยเอาเล็ก มาเล่นกูให้มากไอ้เพชรนะ ไม่สนใจว่ามึงเป็นใครอ่ะใช่ป่ะ กูไม่ทำเยอะแต่พวกมึงทำให้บีบให้พวกกูต้องทำ
ได้มีสองวิธี จะซ่าใส่มันหรือว่าจะให้มันมุดกดหัวมันลงในน้ำ
คนทำอะไรมันมันบอกมันบอกหมดแล้ว
ทำอีกมันยังไม่หมดมันโกหก
เพชรมึงรู้จักวิธีทรมานไหม
ฮะ ฮะ
เอาเลย
มันไม่มันไม่มันยังไม่
เฮ้ยมัน
ยังไม่เท่ากับที่มันทำกับน้องจำปาหรอกนะน้องต้องเสียใจแค่ไหน
เอาหมวกออกนะเด็กดีอืม อืม มา มามังมา บอกให้บอก ฮะ อืมอืม อืม อย่าพูดพูด ไม่พูดเหรอจะบอกให้บอกบอกบอกเลยบอกให้หมดบอกให้หมด
ฮะ อะ
อืม อืม บอก
ลงไปอ่ะ ไม่บอกใช่ไหม ฮะ ไม่บอกใช่ไหม ฮะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยจัดการเลย
บอกใช่ไหม ฮะ
จัดการมัน
ไม่บอกใช่ไหมฮะ จะบอกไม่บอก ถ้าไม่บอกกูจะปล่อยมึงหนาวตายเนี่ย มึงบอกกูให้ละเอียดทุกอย่างนะบอกมาให้หมดแล้วกูจะมีข้าวมีน้ำมีกินมีเสื้อผ้าให้มึงเปลี่ยนอย่างดีกล่องมือดมดิโดนขังคุกใต้ดิน หืมเอาไง หืม
มึงต้องบอกมันบอกแค่นั้นกูว่า
พูด แค่นี้น้อยไป แค่นี้น้อยไปนะครับที่มันทำน้ำจำปาทุกคน เฮ้ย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 
เฮ้ย ผมอยากเป็นวัยรุ่นเขมรนะกูไม่ชอบพวกมัน ใช่ปะ ฮะ อืม
อ่ะ
อืม อืม
อ่ะตีมันอีก ดีให้ยังสงสารมึงใส่หมวกกันน็อกนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวรอผู้นำพงออกมาทุกคนนะจะได้จัดการมาอีกทีหนึ่ง
อะไรนะ
ทุกคนครับตอนนี้ผู้นำพงเดินทางมาถึงแล้วพี่
ข้ามาแล้ว
นี่ทุกคน
ไหน ไอ้เพชรคนที่พวกเจ้าบอก
อ้าวท่านแล้วท่านไม่มากับองครักษ์เหรอครับ
ท่านสวัสดีครับท่าน
ข้ามาคนเดียวก็พอ
ท่านเชิญครับ
พอดีว่าข้ามีธุระต้องกลับไปจัดการอีก
นี่ครับท่านไอเพชรผมจับมาแล้วผมมัดไว้อยู่
นี่เหรอ
ผมจัดการในน่วมแล้วนะตอนนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นไงบ้างตอนนี้ผมน่าจะ
อ๋อ
ตีจนหมวกกันน็อกแตกไปแล้วพี่
นึกออกละ ข้าเคยเจอมันเป็นองครักษ์ก่อน
เฮ้ยจริงเลยครับท่าน มันเคยเป็นองครักษ์มาก่อนครับท่าน
ใช่มันบอกข้าว่า
ยกมือยกมือหวัดดี
มันจะกลับไปดู
วาย
ท่าน
ลูกเมียมัน
อืม แต่มันโกหกใช่ไหมครับท่าน
ไม่ไหว
เมื่อกี้ลองเข้านะ
หมวกกันน็อกตี
มึงไปทำอะไรมาอีก
ตีจนหมวกกันน็อกแตกแล้ว
ไอ้เพชร มึงจำกูได้ไหม
พูดดิเพชร
มึงเคยเป็นองครักษ์เก่ามาก่อนนะกูจำได้นะกูรู้นะมีคนเล่าให้กูฟังนะ
มึงทำแบบนี้ได้ยังไง กูอุตส่าห์ให้มึงกลับไปดูลูกเมียมึง
พูด
มึงโกหกท่านใช่ไหม มันโกหกทุกอย่างแล้วมันก็ไปหาเรื่อง หาแบบมีชู้สาวคบกับคนนู้นคนนี้คนนู้นไปทั่วเลยทุกคน
ในหน้าที่พวกเจ้ามาบอกข้า เดี๋ยวข้าจะกลับไปขังลงโทษมัน
ท่านจำมันได้ใช่ไหมครับ
ข้าจำมันได้
ท่านครับแล้วทีนี้ท่านจะมีโอกาสให้มันออกมาอีกไหม
ข้าต้องดูพฤติกรรมมันว่ามันจะปรับเปลี่ยนได้หรือเปล่า
มีหนึ่งวิธีครับท่านคือสั่งสอนมันเข็ดหลาบไปเลยให้มันทำอีก
ไม่ก็หนึ่งอย่างคือ ให้มันพิการครับท่านมันจะไม่ทำอะไรชั่วๆอีก ตัดแขนตัดขาไปก็ได้ครับอย่างใดอย่างหนึ่ง มันรู้สึกว่าการที่มันมีชีวิตที่ดีแล้วมันไม่มันไม่คิดจะทำให้ดีแต่วันหนึ่งที่มันมีชีวิตแบบพิการ ไม่พร้อมเนี้ยมันอยากจะทำดีหรือเปล่า ก็ต้องทำอย่างนี้ท่านถึงจะเด็ดขาดครับ
สั่งสอนมันก่อน ถ้ามันยังทำอยู่ก็ต้องถึงขั้น ที่สุด
มึงเข้าใจไหมนี่ท่านให้โอกาสมึงนะ โอเคทั้งที่มึงก็ทำชั่วอย่างนี้นะ บอกให้มึงถือว่าโชคดีที่เจอพวกกูนะถ้าเป็นคนอื่นอาจจะเอา อาวุธยิงมึงร่วงหมดแล้วนะ
มึงนะสุดๆเลยเพชรกูบอกเลยนะมึงเป็นคนที่แบบ ช่วยได้ใจจริงๆนะ
มึงทำน้องจำปาจนแบบ แข็งอย่างเงี้ยมึงคิดดูดิสงสารเขาไหมล่ะ
ต้องไปลงโทษมันอย่างหนัก กับสิ่งที่มันทำลงไป
ครับท่าน
ท่านจำน้องจำปาได้ใช่ไหมครับ
ข้าจำได้
ตอนนี้นาง โดนเพชรทำจนแบบ ลูกไม่พูดลูกไม่ท้องแขน
เร็วจริงๆ
ผม
ได้แม้กระทั่งลูกของตัวเอง
ผมขอความยุติธรรมให้จำปาท่าน
ใจมึงทำด้วยอะไรไอ้เพชร มึงบอกกูมาสิ
มึงสำนึกไหมไอ้เพชรตอนเนี้ย กูถามมึงสำนึกไหม
ท่านเขาจะเอากลับไปยังไงครับท่าน
เดี๋ยวข้าจัดการ เอามันกลับไปเอง มันก็คงจะไม่กล้าฮืออื้อกับข้า
เดี๋ยวมัดมือมันกลับไปแล้วท่าน
เดี๋ยวเราผมก็อยากจะช่วยกันมัดให้แน่นแล้วก็ให้ท่านอ่ะพามันกลับไปเพราะท่านมีสร้อยสามารถแบบว่าไปได้พี่ นะครับ ไอ้เพชรมึงกราบก่อน กราบท่านก่อนกราบก่อน
มึงทำตามที่เขาพูดสิไอ้เพชร
ผมว่าชีวิตมึงก็ดีแค่ไหนแล้ว ตั้งแต่เมื่อเช้าผมไปเอามันมานะมันยังไม่กินอะไรครับท่านท่านปล่อยหิวแบบหิวโซไปนะ
ปล่อยมันไป
ให้มันร้องขอชีวิตเลย
ให้มันอยู่อย่างทรมาน
มองหน้ากูไว้นะจำหน้ากูให้ดีถ้ามึงยังผิดอีกมึงโดนกูแน่
ท่านครับแต่ว่า
เดี๋ยวข้า ต้องรีบไปจัดการเรื่องของข้าอีกตอนนี้
ครับ
ไอ้เอกมันกำลัง ระบาดทั่วไปทั่วเมืองเลย
เป็นไรครับท่าน
มันเป็นโรคเหรอครับท่าน
มัน คลั่งอะไรของมันก็ไม่รู้
อ๋อ
มันเป็นโรค
คือมันอาละวาด
ใช่
อาละวาดครับไม่ใช่ระบาดครับท่าน ท่านครับมันบอกว่ามันมีพวกฝูงอีกที่เมืองพม่าครับท่าน ตอนเนี้ย
มึงหัวเราะอะไรวะฮะ มึงหัวเราะอะไรมึงมึงอะไรมึงบ้าแล้วหรือไงสมองมึงโดนกระทบกระเทือนหรือไง เหมือนมันเริ่มบ้าเริ่มหลอนเลยกูว่า อยู่อยู่หัวเราะเฉยเลยไม่กินเลย
อืม ไปไอ้เพชร
ยายกลับไปวัดไอ้นั่น
จับมันมัด ไว้
ยายจับไว้ให้นั่นยาย
ไปรับโทษ
จับไว้ให้นั่นเลย
เมื่อกูให้โอกาสมึงกลับมาดูแลเมียมึง มึงไม่ทำตามที่มึงพูดไว้
ใช่ครับท่านครับตอนนี้ท่านจะพาไอ้เพชรไปแล้ว
ไปไอ้เพชร
ท่านครับขอบคุณมากครับท่าน โชคดีมากครับท่าน
ไป
โชคดีครับท่าน
มึงกลับไปรับโทษซะ
ไปแล้วตัวเล็ก
ไปทุกคน ขอบคุณท่านพงมากที่เข้ามา ช่วยเหลือเราในการมาเอาไอ้เพชรไปขังคุกใต้ดิน ความจริงปรากฏทุกอย่างนะมันคือ อดีตนะ เมื่อก่อนเป็นองครักษ์ ในเมืองลับแลแต่ โกหกนะตอแหลบอกว่าจะกลับมาดูแลลูกเมียซึ่งป่วยอยู่ท่านก็เลยบอกว่างั้นกลับไปเลยกลับดูแลลูกเมียแล้วก็ ค่อยว่ากันกลับมาเป็นองครักษ์อีกไหมมันก็หายหน้าหายตาไปเลยจนท่านเนี่ยลืมไปพี่ๆนะว่ามัน เคยอยู่ในเมืองลับแลนะครับมันแสบมากพี่ๆไอ้เพชรเนี่ยบอกเลย นะ ทำแบบ ทำแบบทำชั่วอย่างนั้นคือสมควรจะไปลงคุกคุกใต้ดินแล้วนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวขอปิดคลิปนี้ก่อนแล้วก็ไว้พบกันคลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับผม